สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาเม็ดถั่วมาแบ่งให้กระรอกน้อยกินครับ มาฮอดเห็นอยู่ แต่ว่ากระรอกน้อยรู้สึกว่าขี้ย้านครับมื้อนี้ บ่รู้จะเข้าไปใกล้เพิ่นได้บ่ อันนี้ เชื่องอยู่มั้งครับตัวนี้ เชื่องพี่น้อง ถ้าเกิดบ่เชื่องจะแล่นขึ้นกกไม้แล้วครับแนวนี้ เดี๋ยวผมนั่งเล่นจักคราวก่อน อันนี้มาแล้ว เข้ามาแม่ เดี๋ยวจกเม็ดถั่วให้เพิ่นก่อน ค่อนข้างจะเชื่องอยู่ครับ ที่จริงผมว่าจะมาหาเจ้าตุ้ยนุ้ยพี่น้อง เพราะว่าบ่เห็นเจ้าตุ้ยนุ้ยจะเกือบเดือนแล้วครับ 2-3 อาทิตย์แล้วที่ผมบ่เห็น ผมเอาอาหารมาให้ประจำ แต่ว่าบ่รู้เพิ่นไปกินอยู่ไสพี่น้อง อาจจะออกไปไกลเกินบ่หรือจั่งใด แต่ว่าก็เป็นปกติของเพิ่นครับ เจ้าตุ้ยนุ้ย เพราะว่าบางครั้งหายไปเป็นเกือบ 2 เดือน 3 เดือนก็มีพี่น้อง เพิ่นเป็นกระรอกที่ค่อนข้างใหญ่ อาจจะไปหากินไกล ไปเลาะหมู่บ้านแถวนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าสวนสาธารณะกับหมู่บ้าน มันจะติดล่ามกันไปเบิดเพิ่นพี่น้อง ซึ่งมันบ่ได้มีกรอบเขต บ่ได้มีกรงขังเนาะพี่น้อง กระรอกน้อยเพิ่นก็ไปไกล ค่อนข้างขี้ย้านขี้ระแวงนำครับช่วงนี้ คนหลาย แต่เก่าเพิ่นเคยหายไปเกือบ 2-3 เดือน บ่เห็น เดี๋ยวผมสิกองเม็ดถั่วไว้ สิลงไปหาย่างเลาะเบิ่งเจ้าตุ้ยนุ้ยอยู่หม่องที่ผมเคยเห็นก่อน อันนี้ ถิ่มไปให้เพิ่นกินพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่ง แต่เก่าอยู่ด้านล่างพุ้นครับ เจ้าตุ้ยนุ้ย ถ้าเกิดดวงดีก็เห็นเพิ่นพี่น้อง เพิ่นจะอยู่ ฮะ อุ๊ย บ่แม่นแม่นบ่พี่น้องนี่ แม่นคักแท้นี่ ย่างแล่นแนวนี้ ตุ้ยนุ้ย เออ พี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว ตุ้ยนุ้ย แม่นอีหลีพี่น้อง อ้าย เจ้าตุ้ยนุ้ย จะไปไสมาเนี่ย เออ บ่เห็นตั้งโดนพี่น้อง นี่แหละครับ เจ้าตุ้ยนุ้ยที่ผมตามหา เออ หายไปตั้งโดนพี่น้อง เกือบเดือนเที่ยวนี้ เป็นกระรอกที่เชื่องครับ ที่ผมมาเห็นครั้งแรกอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ ผมติดใจในมนต์เสน่ห์เพิ่นเลย <laughs> เดี๋ยวผมจกเอาเม็ดถั่วในกระเป๋าก่อน ยังเม็ดถั่วอยู่หน่อยหนึ่ง อันนี้มาเอาเด้อ รู้สึกว่าจะสงบเสงี่ยบลงอยู่ครับเที่ยวนี้ อ้วนขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง มาเที่ยวก่อนจ่อยจนบ่วูบ เที่ยวนี้อ้วนขึ้น สงสัยเพิ่นกินเต็มอิ่มนะ เป็นกระรอกที่ค่อนข้างเชื่องครับ ตัวนี้ เอาเร็ว เดี๋ยวผมสิเอิ้นมันเข้ามาหาผม สิมาบ่ เป็นกระรอกที่ค่อนข้างเชื่องพี่น้อง เข้ามาหาผมแต่ละเทื่อผมจะได้เอาขากล้องดันออก ผมสิให้เบิ่งใกล้ๆ เอานี่นี่ เพิ่นยังบ่ไว้ใจปานใดพี่น้อง เป็นกระรอกที่ค่อนข้างงามครับ อ้วนใหญ่ สายตาอ่อนโยนดีพี่น้อง แต่กี้ผมมาเห็นใหม่ๆ ช่วงหน้าหนาวยิ่งเชื่องกว่านี้พี่น้อง เข้ามาหาผมนี่จนได้เอาขากล้องดันออกพี่น้อง เป็นกระรอกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างงามเลย โอ้ แผลอยู่หู แผลอยู่แป้วตำหนิเพิ่นหายแล้วพี่น้อง ขนป่ง ขนปกเลย เป็นกระรอกตัวหนึ่งที่ผมมาถ่ายทำเรื่อยๆ พี่น้อง ผมมาเทื่อใดผมก็ซอกหา เพราะว่าเพิ่นน่ารัก เพิ่นเชื่อง ปานกระรอกเฮาเลี้ยงเอาเองนะพี่น้อง เฮาพ้อเทื่อใด มาเทื่อใดก็แล่นนำก้นผมแต่กี้ ถ้าเกิดเห็นเพิ่น เพิ่นจะเข้ามานั่งให้ถ่ายรูปแบบสบายเลยนะพี่น้อง ถ่ายวิดีโอ เป็นพระเอกให้ผมตลอด เป็นกระรอกที่ค่อนข้างน่ารักครับ มีช่วงเดือนก่อนสงสัยเพิ่นบ่อันนั้นบ่ ค่อนข้างจะโหดร้าย เดือนก่อนนี่ผมมาเห็น เอาอันเม็ดถั่วมาแบ่งให้ ไล่กัดไล่ฟัดเขา ไล่ตีหมู่ เพิ่นยังบ่ทันไว้ใจ ก็เป็นธรรมดาครับ เพราะว่าโดนๆ มาพ้อกันเทื่อหนึ่ง ถ้าเกิดบ้านผมอยู่ใกล้ <laughs> ติดกันกับริมสวนสาธารณะ ผมก็สิเลี้ยงเอาซะแหละ ที่จริงเฮาเอาอาหารให้ทุกมื้อทุกมื้อ เพิ่นก็เข้ามาใกล้ชิดเฮาอยู่ครับ ถ้าเกิดเป็นบ้านติดกันกับสวนสาธารณะ เฮาเลี้ยงดีๆ เพิ่นก็สิอยู่นำเฮาไปเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิเที่ยวออกเที่ยวเข้านำสวนสาธารณะนี่แหละ ยิ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ นี่ เจ้าตุ้ยนุ้ยจะอยู่บริเวณบ้านหลังนี้ตลอดพี่น้อง เพราะว่าหลังบ้านเขาเจ้ามีต้นไม้ มีสวน ตุ้ยนุ้ยจะแล่นออกแล่นเข้าอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ เป็นบ้านที่ค่อนข้างงามครับ ราคาค่อนข้างแพงเลยแหละบ้านหลังนี้ หมายตาไว้อยู่พี่น้อง <laughs> เขาเจ้าก็สั่งบ่ขาย ถ้าเกิดเขาเจ้าขายก็เป็น คือสิสู้ราคากันบักอย่างใหญ่พู้นน่ะ คนซื้อ กินแซ่บกินนัวเนาะตุ้ยนุ้ยเนาะ <laughs> สมกับเพิ่นอ้วนอยู่ครับ กินเก่ง กินเม็ดถั่วค่อนข้างเก่งเลยแหละ รู้สึกว่าอ้วนขึ้นหลายพี่น้อง เบิ่งหนำนำคอเพิ่นน่ะ กำลังเป็นหนำออก เดือนก่อนนี่ผมมาเห็นจ่อยขนาด ผมก็จนตกใจนำว่าเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใด เดี๋ยวผมจะเอากล้องลงต่ำๆ ให้เพิ่นเข้ามาใกล้ๆ เอ้ย เขาจะบ่มีความขี้ระแวงเลยพี่น้อง เป็นกระรอกที่ค่อนข้างเชื่อง กินอิ่มแล้วก็จะหนีจากเฮาไปนั่นแหละ สงสัยจะเอาไปถมไว้บ่ เอาไปถมไว้อีหลีพี่น้อง พฤติกรรมเพิ่นจะเป็นแนวนี้ตลอด ก็บ่รู้ว่า เขาเป็นหยังจึงไปถมไว้แนวนั้น ผมก็บ่เข้าใจข้อมูลครับ แต่ว่าที่ผ่านมา เขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้ตลอด กินแหน่แล้วก็เอาไปถมแหน่ เห็นเขาเป็นสัตว์ที่กินโหดร้าย แต่ว่าเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือเพิ่นปลูกป่าไปนำนี่พี่น้อง <laughs> ถ้าเกิดเรามองโลกในแง่ดีเนาะ เขาจะไปถม เอาไปหยั่นๆ ลงในขี้ดินพี่น้อง เบิ่งเพิ่นขยมลง ตบลง <laughs> ที่จริงถมไว้มันก็บ่ยังดอกพี่น้อง หมู่หลาย กระรอกในนี่ค่อนข้างหลาย เดี๋ยวหมู่เพิ่นก็มาขวัดกินคือเก่า ดีใจ ดีใจ เจ้าตุ้ยนุ้ยอ้วนขึ้นหลายพี่น้อง บางเดือนก่อนสงสัยเพิ่นไข้บ่ หย่ำกับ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  <laughs> กินเป็นตาแซ่บตานัวครับ เป็นกระรอกที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยพี่น้อง อ้วนตุปุเลย ช่วงหน้าหนาวผมมาเห็นน่ะ อ้วนใหญ่กว่านี้พี่น้อง ก็อาจจะอ้วนใหญ่ย้อนขนเพิ่นนำก็บ่จัก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน ขนรู้สึกว่าสั้นลงนะพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนขน แต่เกิดเป็นช่วงหน้าหนาว ขนฟู ขนใหญ่ ขนหนานะพี่น้อง ก็จะคล้ายๆ กันกับคนเฮาใส่เสื้อผ้ากันหนาวเนาะ ก็เฮ็ดให้โตใหญ่ขึ้น แต่ปกติเพิ่นก็เป็นกระรอกที่ค่อนข้างอ้วนอยู่แล้วครับ เข้ามาใกล้หลายก็จับภาพค่อนข้างลำบากพี่น้อง เต็มหน้าจอข้อยเลย ถอยไปอีก บ่ยอมถอยละบัดนี้ แต่เกิดเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจ บ่ยอมถอยพี่น้อง จนได้เอาขากล้องดันออกลางเทื่อ โอเคเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ดีใจหลายที่เจ้าตุ้ยนุ้ยกลับมาครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย